ลุ้นเปิดไข่ใหม่นะครับผมประมาณสัก20ฟองบวกนะครับก็ มีไข่ไดโนเสาร์มานะครับก็มี drop ของดีมากเลยอันนี้ลองหาข้อมูลดูได้นะครับอันนี้ไม่พูดถึงนะครับว่า drop อะไรบ้างครับ จัดไปนะฮะ เดี๋ยวย้ายแนวเดียวกันครับแนวเลขนี้เป็นคนนะฮะก็ ย้ายไปแนว9นะครับ โอเค ไปที่เดิมนะปกติผมก็มา ตรงนี้นะครับ แล้วก็จัดการ เขย่าไข่นะครับผม จัดไปนะเขย่าไปแล้วก็กดไปด้วยนะอันนี้น่าจะเกลือนะครับ ไม่ชื่อไม่ขึ้นนะ กดไปเรื่อยๆครับ เอามีเดียมมาอันนี้โอเคอยู่นะครับ หมดนะฮะน่าจะเกลือหมดเลยนะครับ นี่ก็เกลือนะครับเกลือหมดเลยนะหมวกนี่ก็เกลือนะครับ จัดมาอีกนะฮะ เรายังมีอยู่ในคลังอยู่นะครับ เอาให้หมดนะฮะ เดี๋ยวไปเติม SP กันนะครับ SP หมดครับ ไปที่เดิมของเรานะครับผม อันนี้กลับมาแนวหนึ่งนะลองเดี๋ยวลองแนวนี้บ้างก็ได้นะครับเมื่อกี้เกลือหมดเลยนะครับไม่ได้อะไรเลยนะ ลองดูอีกทีนะครับ สูตรเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะ เขย่าไข่ไปด้วยแล้วก็เปิดไปด้วยนะครับผม เกลือนะฮะ เกลืออีกแล้วนะครับ ชื่อไม่ขึ้นนะครับ อีก3ฟองนะฮะ ยังไม่มีอะไรดีๆออกมาเลยนะฮะ หมดครับ โอ้หมวกเกลืออย่างเยอะนะฮะ โอ้เค็มปีเลยนะครับผมรอบนี้ ไหนๆก็ไหนๆนะจัดอีกสักหน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอ ออกไปเข้าอีกตัวหนึ่งมาก่อนนะครับ มีอันนี้ดีหน่อยนะได้มารอบแรกนะครับผมเปิดไปก่อนหน้านะฮะ Force Ailing อันนี้ราคาได้อยู่ โอเค อันนี้กลับมาแล้วนะครับ จัดมาเพิ่มอีกนะครับผม รอบนี้นะฮะ จัดไปนะเอาให้ยับนะครับเอาให้เจ๊ง14 ฟองนะครับ แต่ต้องเปิดเสียงกันนะครับลืมเปิดเสียงกันนะที่เรา ได้เกลือนี้อาจจะเพราะเราไม่ได้เปิดเสียงนะครับผม เดี๋ยวต้องถอดของนะครับให้ GM เห็นใจนะครับ โอ้ดูดิเนี่ยโอ้โหของไม่มีใส่เลยนะฮะ ของดีๆเอามาบ้างนะฮะ ตัวเปล่าแล้วนะครับ ตัวเปล่าเล่าเปลือยไม่เหลืออะไรเลยจัดไปเขย่าอีกรอบนึงนะครับ นี่นะก็น่าจะเกลือนะฮะ เกลืออีกแล้วนะครับ โอ้ เกลือยับนะครับ เหมือนจะ ฮวงจุ้ยไม่ดีนะกระเถิบหน่อยนะครับ กินเกลือโชยมาแต่ไกล สามอันนี้เกลือแน่นอนนะครับไม่ต้องสืบเลยนะครับ โล่3อันนี้ครับไม่มีอะไรดีเลยนะครับโล่ เอายังไงกับชีวิตต่อดีนะครับเปิดรัวๆนะครับ เกลือหมดนะครับชื่อไม่ขึ้นครับผม นั่งสองไม่ได้นะครับต้องยืนก่อน ไม่ต้องสืบเลยนะครับ มาอีกรอบนึงนะครับเราเห็นว่ามี เหลืออยู่นะครับ3ฟอง
เปิดประตูทีไรมันชอบเข้าห้องเข้าบ้านวะ
กดไปนะครับ เฮ้ย เปล่าครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้แป๊บเมื่อกี้แป๊บ เฮ้ย หมวกออกหมวกออกนะครับ เฮ้ย หมวกเสือนะครับ โอ้ย เกือบหมดตัวนะครับ โอเคจัดไปให้หมดนะฮะ เกือบไปนะครับผมขอบคุณมากครับทุกคนที่รับชมนะครับ รอบนี้ก็ เกลือเบาบางลงไปนะครับขอบคุณมากครับ